สวัสดีครับ ผมอู้ HybridCar นะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับรถ Toyota Alphard นะครับคันนี้ถอดระบบไฮบริดนะครับ ก็เป็นเคสส่งงานนะครับคันนี้
คันนี้ปีอะไรคะ
คันนี้ถอดไฮบริดนะครับอ่า เป็นคันที่ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมยี่สิบเก้า นะครับ เป็น Alphard ปี สองพันหก นะครับ ก็ได้ทำการถอดระบบไฮบริดนะครับ คันนี้วางเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เป็นตัว คันเร่งไฟฟ้าเกียร์ห้าสปีด แล้วก็ ทำสี ตัวกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็ เป็นทำเป็นตัว minor นะครับก็ก็คือสังเกตตัวกระจังนะครับ อ่า จะเปลี่ยนนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ตัดหมอกจะเป็นแบบกลมนะครับ แล้วก็ที่ที่ที่เพิ่มไปก็คือกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นแบบไฟเลี้ยว อ่าเดิมๆจะไม่มี
เดิมไม่มีไฟเลี้ยว
ใช่ครับ ก็ จะดูเครื่องก่อนไหมหรือว่า
ดูเครื่องก่อน
อ่าดูเครื่องก่อนให้ชมนะครับ อันนี้เป็น สองจุดสี่ อ่าก่อนหน้า ก็มีทำตัว สามพัน นะครับ ก็ในเดือนเดียวกันส่งงานไปแล้ว
อันนี้มาจากไหนคะอยุธยา
อ่าคันนี้อันนี้รถลูกค้ามาจากจังหวัดอยุธยานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่า story ให้ฟังทำไมลูกค้าถึงเปลี่ยนนะครับ ก็คันนี้ได้ ได้ทำการ ถอดระบบไฮบริดนะครับ เดี๋ยวยังยังไม่ได้เก็บห้องเครื่องนะ เดี๋ยวจะเก็บห้องเครื่องอีกทีอันนี้เราทำคลิปไว้ก่อน อ่าพอเสร็จเนี่ยเราจะเก็บห้องเครื่องทำความสะอาดล้างให้หน่อย
ให้ใหม่กริป
ให้ใหม่กริปนะครับ ก็อันนี้เราทำ
ตอนนี้ยังไม่ได้ล้าง
ทำภายในทำความสะอาดให้นะครับ
ประตูใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่าง
ประตูไฟฟ้าก็ใช้ได้นะครับ
ลงสไลด์ พรม
อันนี้อ่าใช่ก็อีกอย่างหนึ่งของคันนี้ก็คือลูกค้าได้สั่งตัดตัวผ้ายางลายกระดุมด้วยนะครับ
พยางลายกระดุม
อ่าเป็นสีน้ำตาลเข้ม
เลือกสีได้ อยากได้สีไหนบอกได้
ใช่ ไม่ต้องกังวลนะครับ พวกระบบประตูไฟฟ้าพวกนี้ใช้ได้เหมือนเดิม
ประตูข้าง
นะผ่านด้านในอันนี้เดี๋ยวด้านหน้าดูเป็นรุ่นนี้ก็
ได้
มีอัพตัวจอเป็น Android สิบ นิ้วนะครับ อ่า
ใหญ่เลย
จอใหญ่เลย อลังการงานสร้างก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนตัวกรอบตัวนี้ด้วยนะครับ กรอบวิทยุก็จะเข้ากับจอ มีกล้อง มองถอยหลังให้ด้วยอ่ะ
ยังเต็ม
ใช่ครับ อันนี้ฝาท้ายเราเปิดอยู่ อ่านะครับส่วนหน้าปัด
ข้างหน้าก็ยังอ่ะถือ
พาดูหน้าปัด หน้าปัดถ้าเป็น ตัวนี้ก็ สังเกตครับมีวัดรอบเพิ่มขึ้นมานะ วัดรอบนะครับของเดิมไฮบริดไม่มีนะครับก็อย่างที่ ที่ให้ดูหลายๆคันนะครับหัวตัดเราจะเลือกมาใช้ก็จะดูประมาณสักเลขไมล์ประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น แสนกว่าแสนต้นๆนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ามีเกจความร้อนเพิ่มขึ้นมานะครับสังเกตนะครับตัวคันเร่งไฟฟ้าเกียร์ห้าสปีดก็ ตรงนี้ก็จะเป็น L สอง สาม แล้วก็ D นะครับ คันเกียร์เหมือนกัน ห้าสปีดจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ภายในนะครับ เราก็เก็บทำความสะอาดให้ลูกค้าละ เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบนะครับ
อยากได้อะไรเพิ่มเติมนี่สั่งได้ใช่ไหมคะ พวงมาลัย
จะหุ้มเบาะหนังหรือจะทำภายในฟื้นฟูนะครับ เรารับทำหมดนะ ก็ตอนนี้ก็มีคันหนึ่งมาจากราชบุรีก็สไลด์มารอแล้ว เดี๋ยวรอหัวตัด คันนั้นวาง สามจุดศูนย์ นะ ก็ลูกค้าถ้าไม่อยากรอก็สามารถ อ่าสั่งหัวตัดมาได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมารอ
ข้างหลังก็เปลี่ยนให้
อันนี้ลูกค้า
สวยเลย
อ่าเปลี่ยนอันนี้ลูกค้าติดระบบติดเครื่องเสียงไว้ด้วย ก็ระบบเครื่องเสียงก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ประตูไฟฟ้าได้ฝาท้ายไฟฟ้า ใช้ได้นะครับ ส่วนเสียงเครื่องยนต์ก็ ไม่ได้ดังหรืออะไรนะครับ ก็ปกติทั่วไปนะครับ ลูกค้าอาจจะไม่คุ้นเคย เพราะว่าถ้าใช้เป็นไฮบริดเนี่ย มันอาจจะมีช่วงที่เงียบด้วย แต่ว่าถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์ธรรมดาก็ มันจะเครื่องทำงานตลอดละ มันจะไม่มีส่วนของตัวเงียบสตาร์ทเงียบสตาร์ทแล้วไฮบริดมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดู
ว่ายังรอ น่า
อ่ะ ก็จะเป็นไฟซีนอนด้วยนะครับ ตัวโคม ที่เป็น minor นะ ตัว minor มันจะมีกระจังสองแบบนะ เป็นโครเมียมแล้วก็เป็นแบบสี อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากจะถอดระบบไฮบริดนะครับ จะทำเพิ่มเติมทำสีรอบคัน เก็บสภาพเราก็รับทำสภาพให้ด้วยนะครับ ฟื้นฟูภายในนะครับ ก็
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอะคะ
อยู่ต่างจังหวัดสามารถสไลด์ออนมาได้นะครับ ลูกค้าที่ชม YouTube อยู่เนี่ยก็มีหลายท่านนะครับ ไม่ได้มาหาผมนะครับ ก็บางทีก็โทรคุยกันสไลด์ออนไปรับรถมานะครับ แล้วก็พอรถมาผมก็ตรวจสภาพลูกค้าให้ก่อนว่าพร้อมถอดอ่าโอเค
เนี่ยค่ะรถสไลด์ออน
แล้วก็ทำใบเสนอราคาให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ตัดสินใจ อ่าแล้วก็คุยกันวางมัดจำนะครับ สรุปค่าใช้จ่าย แล้วก็นัด นัดวันนะครับว่ากำหนดหัวตัดเข้าเมื่อไหร่เสร็จวันไหนนะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็จะส่งงานให้ดู แล้วก็สไลด์รถกลับไปด้วยนะครับ
มีรถสไลด์ออนให้
ก็เรามีบริการให้ทั้งไปทั้งกลับนะครับ บางทีแทบจะไม่เจอลูกค้าเลยบางเคสนะครับ แต่คันนี้เคสคันนี้ก็เดี๋ยวเล่า story ก็ลูกค้าคันนี้เขา ก็ถามผมมานานแล้วนะ ประมาณเดือนสี่ได้ละ ก็คือเขาอยู่อยุธยาก็ใช้รถคันนี้เนื่องจากว่าใช้มา ปีสองปีแล้วก็คือมีปัญหาก็คือไฟโชว์ระบบไฮบริดเนี่ยมันโชว์บ่อย แล้วพอโชว์บ่อยๆเนี่ยก็เลยแบบเริ่มเริ่มกังวลนะครับแล้วก็ลูกค้าลูกค้าเองเนี่ยก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนที่ไปใช้รถอยู่ภาคใต้ก็เลยบอกว่าตัดสินใจแล้วคือขอถอดดีกว่านะครับก็จะได้ไม่กังวลจะได้ใช้ได้แบบสบายใจนะครับให้เป็นธรรมดา ครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านอื่นนะครับที่ยังใช้รถนี้อยู่ จริงๆต้องบอกก่อนนะอู่เราเนี่ยซ่อมระบบไฮบริดนะไม่ใช่ว่ายกเลิกอย่างเดียวนะครับระบบไฮบริดเราก็ดูแลนะครับลูกค้าที่ยังอยากใช้หรือว่า จะใช้รถไฮบริดต่อนะครับเราก็ยินดีอยู่แล้วเพราะว่าที่นี่เราก็ซ่อมบำรุงรักษานะครับครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องซ่อมแบตเตอรี่ปั๊ม เอ บี เอส นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับมีทุกอย่างนะครับอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำเรา standby ไว้ให้เลยนะครับในส่วนของตัวไฮบริดเนี่ย สามารถเข้ามาตรวจเช็คก่อนได้นะครับจะได้ ดูสภาพว่ารถของท่านเนี่ย จะไปต่อหรือว่าจะถอดหรือจะใช้ซ่อมในไฮบริดต่อก็เรายินดีนะครับตรวจเช็คให้ก่อนนะครับจะได้มาพูดคุยรู้จักกันนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะลืมฝากนะครับช่อง YouTube HybridCar ประเทศไทยนะครับแล้วก็ ทางเพจ Facebook นะครับผม HybridCar.co.th นะครับทาง ไลน์ นะครับเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวลงให้ใต้คลิปนะครับกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็มี ไลน์ ฝากไว้ให้นะครับจะทักเข้ามาคุยหรือสอบถามนะครับ
โทรเข้ามาก็ได้
ดีที่สุดก็โทรมานะครับโอเคเราจะตอบให้ทุกคำถามนะครับอ่าวันนี้ก็ขอส่งงานรถไฮบาทไฮบริดคันนี้นะครับผมขอบคุณครับ